หลังจากที่คุณสร้างสไตล์ไปแล้วนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะแก้ไขสไตล์ ก็สามารถทำได้นะคะ โดยการคลิกที่ชื่อสไตล์ ที่คุณต้องการจะแก้ไข แล้วก็คลิกที่ปุ่มนี้ค่ะ Edit Style เขาจะกลับไปที่คำสั่งที่ตอนเราสร้างครั้งแรก แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ สไตล์ที่ชื่อว่า Back Web ตรงนี้นะคะ ตอนแรกเราจัดรูปให้อยู่ทางด้านซ้ายมือ ตอนนี้ขอเปลี่ยน เราบอกให้มันเป็น repeat x แล้วกันนะคะ ดูว่ามันเป็นอย่างไร แล้วก็เลือกเป็น center ก็คือให้อยู่กึ่งกลาง จากนั้นก็คลิกโอเค เห็นไหมคะ ตำแหน่งของรูปภาพก็จะมาอยู่กึ่งกลางเว็บเพจตรงนี้แทน เราไปแก้ไขใหม่ บอกว่าขอเป็น repeat y แต่ให้อยู่ที่ทางด้านขวามือแล้วกันนะคะ repeat y fix ชื่ออยู่ทางด้านขวา โอเค เห็นไหมคะ รูปภาพก็จะย้ายไปอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้ ท่านรูปหนึ่งรูปหรือสไตล์หนึ่งตัวที่คุณสร้างขึ้นมาแล้วคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทดสอบดูได้นะคะว่าณตำแหน่งไหนของมันที่มันดูดีนะคะ เหมาะกับเว็บเพจของเรานะคะ ตัว list picture ตรงนี้ก็แก้ไขได้ ก็คลิกที่ปุ่ม edit style นะคะ แล้วก็มาที่หัวข้อ list list ตรงนี้ตอนแรกเป็นรูปที่ชื่อว่า list เฉยๆ browse ขอเปลี่ยนรูปนะคะ เป็น list menu แล้วกัน ก็โอเคนะคะ แล้วก็โอเคทีหนึ่ง ตัว list ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมคะ นี่คือลักษณะการแก้ไขตัวสไตล์นะคะ โดยใช้ dialog box ของ style definition แต่ถ้าเกิดว่า คุณต้องการจะยกเลิกสไตล์นะคะ ไอ้ list ตัวนี้คุณไม่อยากใช้ละ คุณจะยกเลิก วิธีการยกเลิกนั้นก็คือคุณต้องมาคลิกที่ช่องของสไตล์ตรงนี้แล้วเลือก none นะคะ none ก็คือยกเลิกก็คือไม่ใช้สไตล์นั่นเอง แต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนใจจะใช้สไตล์ใหม่ คุณก็มาเลือกนะคะสไตล์อันนี้ใหม่ เพื่อที่จะใช้งาน แต่ถ้าเกิดว่า คุณไม่อยากใช้สไตล์ตัวนี้แล้ว มันเกะกะนะคะ มันไม่จำเป็นที่ต้องใช้งาน คุณสามารถที่จะลบสไตล์ตัวนี้ทิ้งได้ โดยการคลิกที่ชื่อสไตล์และคลิกที่ปุ่ม delete css style นะคะ ตัวสไตล์นั้นก็จะหายไป ก็คือคุณไปลบมันนั่นเอง คุณสามารถ undo ได้นะคะ จากคำสั่ง undo ที่อยู่ในแถบเครื่องมือ standard ตรงนี้นะคะ หรือคุณจะใช้วิธีการคลิกขวาแล้วก็สั่ง delete ก็ได้ ตัวสไตล์นี้ก็จะถูกยกเลิกไป undo ได้ค่ะ ยกเลิก การลบนะคะ นี่คือลักษณะ